สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version Classic ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำรายละเอียดการปรับปรุงสกิลนะครับของ Genetic นะนั่นก็คือ Master Skill ลำดับที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันปรับปรุงอะไรบ้างนะครับสำหรับการปรับปรุงคุณสมบัติของ Master Skill ลำดับที่สองนะครับนะลำดับแรกนะครับนะก็จะเป็นการกำหนดวัตถุดิบในการใช้งานนะครับนะนั่นก็คือว่าเมื่อผู้เล่นนะครับอัพ Master Skill ลำดับที่สองมาแล้วและทำการใช้งานนะครับ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีวัตถุดิบในการใช้งานสอง สองอย่างนี้นะครับนะผู้เล่นถึงจะใช้งานสกิลได้นะครับสำหรับ Master Skill ลำดับที่สองนั้นนะครับ ถ้าผู้เล่นอยากลดการใช้งานวัตถุดิบนะครับนะผู้เล่นนะครับก็จะต้องอัพระดับเลเวลนะครับของสกิลสนับสนุนลำดับที่สองนะครับของ Master Skill นั่นเองนะครับ เพราะเอฟเฟกต์ของสกิลนี้นะครับมันจะทำการลดวัตถุดิบในการใช้งานนะครับของ Master Skill หนึ่งอย่างนะครับนะรวมถึงลดการใช้งานวัตถุดิบนะครับในสกิลอื่นๆของ Ultimate ด้วยนะครับการปรับปรุงคุณสมบัติของ Master Skill ลำดับที่สองยังไม่หมดนะครับนะมันก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับนั่นก็คือว่าเมื่อใช้งานสกิลนะครับตัวคุณสมบัติของ Master Skill นั้นนะครับจะไม่สนใจอัตราการหลบหลีกนะครับจะไม่สนใจการป้องกันอัตโนมัติ และจะไม่สนใจการบล็อกด้วยดาบของเป้าหมายหรือศัตรูนะครับนะและระยะเวลาการไล่สกิลจะลดลงเหลือสามวินาทีนะครับลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติของสกิลสนับสนุนลำดับที่สามนะครับของ Master Skill นั่นเองนะครับตัวคุณสมบัติที่มีการปรับปรุงของสกิลสนับสนุนนี้นะครับมันก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหายนะครับให้กับ Master Skill ลำดับที่สองนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับก็จะเพิ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที สกิลสุดท้ายนะครับของ Artemis ที่มีการปรับปรุงสกิลนะครับนั่นก็คือสกิลปาขวดหรือสกิล Acid ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของสกิลนี้มันก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับนั่นก็คือ ของเดิมนะครับตัวคุณสมบัติเดิมนะครับ หลังจากใช้งานสกิลแล้วนะครับจะเกิดผลเอฟเฟกต์ของสกิลนี้นะครับ ที่จะส่งผลกระทบต่อค่าวิทย์ของศัตรูหรือเป้าหมายนะครับนะ หลังจากการปรับปรุงสกิลนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ การเกิด ผลเอฟเฟกต์ของ สกิลนี้นะครับนะ ที่จะส่งผลกระทบ กับค่าวิทย์ของศัตรูหรือเป้าหมายนะครับ สำหรับการปรับปรุงคุณสมบัติของ Master Skill ลำดับที่สองนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ในส่วนของผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ sea นะครับนะก็ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ Master Skill ลำดับที่สองกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ